วันนี้จะมาพาทุกคนไปเจาะลึกดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทยสำหรับ สาม ราศีแรก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ ราศีเมษสำหรับชาวราศีเมษผู้เปี่ยมไปด้วยพลังงานและความกล้าหาญเดือนนี้การงานของคุณจะคึกคักเป็นพิเศษค่ะ อิทธิพลดาวพฤหัสบดีทำให้การเจรจาและการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ แต่ช่วงปลายเดือนก็ต้องระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจคลาดเคลื่อนด้วยนะคะ ด้านการเงิน อิทธิพลดาวราหู อาจทำให้คุณมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝัน หรือมีการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ควรระวังการถูกหลอกลวงทางการเงิน และหลีกเลี่ยงการให้ใครยืมเงินจำนวนมากค่ะ ส่วนเรื่องความรักอาจมีประเด็นขัดแย้งกับคนรักเล็กน้อย หรือมีปัญหาความสัมพันธ์ที่ซ่อนอยู่ อิทธิพลดาวศุกร์จะทำให้คุณต้องเผชิญหน้าและจัดการกับมันค่ะสำหรับสุขภาพของชาวราศีเมษ อิทธิพลดาวเสาร์และดาวราหู ที่โคจรร่วมกัน อาจส่งผลให้สุขภาพไม่แข็งแรงเท่าที่ควร ควรดูแลทั้งสุขภาพกายและใจให้ดี และหลีกเลี่ยงความเครียดนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ Destiny Talk สำหรับราศีอื่น ๆ ในครั้งหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ